21.4 บาท โอ้ เต็มถังแล้วพระเจ้า สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำ challenge นะครับ ในการขับเจ้า Nissan Almera นะครับ ตัวใหม่เครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับ ระยะทางประมาณ 200 กิโลเมตร ดูซิว่ามันจะประหยัดน้ำมัน สักเท่าไหร่นะครับ โดยที่ผมได้เติมน้ำมันเต็มถังไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เอง ผมได้จับทริปไว้แล้วนะครับ อันนี้คือระยะทางที่เพิ่งได้ขับมาเมื่อกี้นะครับ จากบ้านแล้วก็มาเติมน้ำมันนะครับ ก็วิ่งไป 4-5 กิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้มันขึ้น 500 เต็มถังวิ่งได้ 500 กิโลนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า มันจะประหยัดน้ำมันจริงหรือไม่นะครับ โดยที่ ผมจะขับไปถึง ระยองนะครับ แล้วก็ไปเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่งดูซิว่าพอถึงระยองแล้วต้องเติมน้ำมันอีกกี่บาทนะครับผม แล้วเราก็จะรู้เลยว่ารถคันนี้กินน้ำมัน เป็นมูลค่ากี่บาท เพราะว่าเราได้เติมน้ำมันเต็มถังไปแล้วนะครับ พอขับไปถึงระยองปุ๊บน้ำมันลดเท่าไหนเราก็เติมไปให้เต็มเหมือนเดิม ดูซิว่า มันจะกินน้ำมันเยอะแค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็น challenge สนุกๆนะครับ ที่ผมทำโดยที่ผมจะ ทำให้มันประหยัดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขับแบบ ช้าที่สุดนะครับผมค่อยๆไปเหมือนว่าเท้าสำลีอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ให้กิโลเมตรขึ้น 20 บวกไปเลย เดี๋ยวลองมาดูที่มันขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้เพิ่งขับมามันรถเพิ่งติดๆก็เลย 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เดี๋ยวถ้าวิ่งลอยๆตัวก็คงขึ้นเป็น 20 กว่ากิโลลิตรนะครับผม อ่ะ เดี๋ยว ลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอขับไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว พอใกล้ถึงระยองแล้ว เดี๋ยวเราจะมา อัดกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้วิ่งขึ้นมาอยู่บนทางด่วนกันแล้วนะครับผม โดยที่ผมใช้ความเร็วเดินทางนะครับ ประมาณ 100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บางทีผมก็กดเกินนะครับ ไปถึง 140 เพื่อที่จะเร่งแซงนะครับ ก็เป็นความเร็วใช้งาน โดยที่เราจะไม่ขับช้าจนเกินไปนะครับผม แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าปกติผมเป็นคนขับรถเร็ว แต่พอผมมาขับรถช้าแล้ว ผมก็บางทีก็มีเผลอตัวไปบ้างเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงผมก็จะพยายามทำให้เรานะครับ ใช้ความเร็วคงที่ประมาณไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไว้นะครับผม โดยเรามาดูความประหยัดน้ำมันตอนนี้กันนะครับ ตอนนี้ประหยัดอยู่ที่ 19.7 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็วิ่งมาระยะทาง 26 กิโลแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารอดูตอนต่อไปนะครับว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเครื่อง 1,000 เทอร์โบของ Nissan Almera คันนี้นะครับผม ผมก็อยากรู้นะครับ ว่าเขาบอกว่าประหยัด รถ Ecocar ประหยัดมากประหยัดจังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เติมน้ำมันกันจริงๆเลยโดยที่เราไม่ต้องไปวัดไอ ว่ามันกินน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเราไม่ต้องไปสนใจเลย เดี๋ยวเราขับกันเลยจริงๆนะครับผม เนี่ยเวลาเดินทางผมก็กดไปบ้างนะครับ120 103 104ก็ เป็นปกตินะครับ เราไม่ได้จะแบบว่าเอาแบบช้าจน เพื่อให้มันประหยัดเต็มที่เลย นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ครับเราก็มาอัปเดตกันหน่อยนะครับผมตอนนี้ผมได้ลงทางด่วนมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับผม ขับมาระยะทางโดยรวมตอนนี้105กิโลเมตรแล้วนะครับผม ผมตกใจมากเลยครับที่ประหลอดไอ้น้ำมันนะครับยังเต็มถังอยู่เลยครับยังไม่ลดเลยแม้แต่แอะเดียวผมงงมากเลยนะครับตอนนี้วิ่งมา105กิโลแล้ว น้ำมันในถังมันไม่ลดเลยนะครับผม ระยะทางตอนแรกนะครับมันขึ้นว่าวิ่งได้อีก570กิโลนะครับตอนที่ เติมเต็มถังมาตอนแรกๆนะครับตอนที่อยู่ที่บ้าน ตอนนี้มันก็ยังขึ้นวิ่งได้อีก590กิโลนะครับเท่าเดิมเลยนะครับผมมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนิดนึง อันนี้เราวิ่งมานะครับไอ้หน้าปัดมันแจ้งว่าเราวิ่งได้ 20.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้วิ่งช้านะครับผมวิ่งความเร็วปกติอันนี้ข้างหน้ามันติดเฉยๆเมื่อกี้เราก็มีการคลิก ดาวบ้างนะครับไปยันถึง160 170กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย นะครับตอนที่เราอยู่บนทางด่วนเพราะว่าเราก็มันก็ช้าไปนะครับผมก็เร่งแซงบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับผม ก็เราลองมาดูกันครับว่ามันจะประหยัดน้ำมันสักมากน้อยแค่ไหนผมไม่ได้ขับช้าให้มันประหยัดเกินเหตุนะครับผมขับปกติเลยนะครับผม นะครับ ก็ถ้ามันไม่มีรถนะครับข้างหน้าผมก็ใช้ความเร็วเดินทางนะครับประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือไม่ก็110อะไรประมาณนี้ แต่จะไม่ต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอนนะครับเพราะมันช้าเกินไปนะครับถ้าทำอย่างนั้นมันจะผิดวิสัยผมนะครับผมแล้วก็เป็นอันตรายด้วยถ้าเราขับช้าเกินไปรถหลังก็จะชนตูดเรานะครับ ผมเพราะต่างจังหวัดด้วยนะครับวิ่งช้าก็ไม่ได้ว่าจะปลอดภัยเสมอไปนะครับเราก็ต้องดูทางหน่อย โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเดี๋ยวเรา ติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอเป็นระยะระยะนะครับผมอันนี้ก็มาอัดให้ดูว่าเราวิ่งมาถึงจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับไอ ขีดน้ำมันยังไม่ลดเลยนะครับผม ตอนนี้รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ วันอาทิตย์ด้วยคนกำลังกลับบ้านเลยทีเดียวเชียว โอเคครับ ความรู้สึกแรกก็ประทับใจนะครับส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูกันตอนต่อไปครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าอัลเมร่าเนี่ยเครื่อง 1,000 เทอร์โบอ่ะ มันวิ่ง110รอบจะอยู่เท่าไหร่นะครับผม ก็อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 บวกลบนิดหน่อย นี่มันขึ้นเนินนะครับนี่มันขึ้นเนินเดี๋ยวรอ ให้พื้นเรียบดูก่อนนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดมากนะครับแล้วก็ใช้รอบที่น้อยมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้มันลงเนินอยู่ ตอนนี้เราก็วิ่งมา100จะ30กิโลเมตรแล้วนะครับผมน้ำมันก็ ยุบไปบ้างแล้วนะครับให้มันยุบบ้าง <laughs> เมื่อกี้มันไม่ยุบเลยนะครับอันนี้มันก็ยุบบ้างแล้วก็โอเคนะครับสมเหตุสมผล โอเค100กิโลเมตรใช้รอบประมาณ ไม่ถึง 2,000 นะครับ 1,700 1,800 ประมาณนี้นะครับผม แต่ลองวิ่งสัก110นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองให้ดูทุกความเร็วเลย เอา110กับ120นะครับว่าใช้รอบประมาณเท่าไหร่แต่ผมค่อยๆเลี้ยงขึ้นไปนะครับเพื่อความประหยัดน้ำมันของทริปนี้ นะครับ โอ้โหไม่ถึง110สักทีมัวแต่เท้าสำลีแป๊บหนึ่งนะผม โอเค เนี่ยแหละประมาณ110แล้วแต่ว่าเมื่อกี้มันเพิ่งเร่งนะมันต้องรอให้มันคงที่ก่อน ก็110ก็ประมาณ 2,000 นะครับผม 2,001 ประมาณนี้นะครับ กดไปปล่อยครับผม โอเคเราไป120กันเลยนะครับเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไป เราไป120กันเลยว่าใช้รอบเท่าไหร่ไอ้นี่มันก็โค้งด้วยโค้งยาวมากเลย ไม่ตรงสักทีอ๋อ120แล้วเพลิน โอเค120แล้วใช้รอบประมาณเดี๋ยวมันยังไม่คงที่ โอเคทางตรงแล้วโอเคน่าจะคงที่แล้วแหละ ประมาณ 2,100 ครับ110 2,200 120 120ใช้รอบประมาณ 2,100 2,200 นะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลยเพราะว่ารอบประมาณ 2,000 เนี่ยประมาณ1,000 ปลาย 2,000 ไม่เกิน 3,000 เนี่ยเทอร์โบกำลังมาเลย ก็ใช้กำลังของเทอร์โบเพราะ มันแรงบิดกำลังมาเลยนะครับมันก็ ทำให้เครื่องมีกำลังแล้วก็ใช้รอบน้อยก็ถือว่าประหยัดนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูขับไปถึงระยองอีกรอบหนึ่งนะครับว่า <coughs> จะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับผมไม่รู้ว่าการทำ challenge นี้มันจะน่าเบื่อไหมนะครับแต่ว่าผมน่าเบื่อแน่นอนครับไม่ต้องสืบ <laughs> เพราะว่าขับช้ามากนะครับไม่เคยขับช้าอะไรขนาดนี้มาก่อนปกตินี่ไประยองนี่แป๊บเดียวนะครับแต่นี่เราวิ่งมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย วิ่งมาตั้งแต่ ทุ่มครึ่งและไอ้นี้จะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็วิ่งมาจะ2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาเติมน้ำมันกันแล้ว เราวิ่งไป182กิโลแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเติมเอสโซเนี่ยแหละที่จริงมันยังไม่ถึงที่พักของผมที่ระยองนะครับแต่ว่าที่พักของผมอ่ะมันไม่มีปั๊มนะครับผมก็เลยต้องเติมที่ถนนใหญ่ก่อน โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันไอเนี่ยแหละคือไฮไลท์ของเราแหละว่าทริปนี้นะครับ182กิโลเราจะใช้น้ำมันไปกี่บาท นะครับผมคนหายไปไหนหมดละโอเค ในปั๊มห้ามใช้โทรศัพท์เดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันก่อนแล้วผมจะมาบอกนะครับ นี่นะครับน้ำมันหมดไปแค่ช่องเดียวเองเดี๋ยวเราลองมาดูกันอันนี้คือเขาเติมแล้ว ขึ้นแล้ว ตอนนี้น้ำมันลิตรละเท่าไหร่วะ 21.4 บาทโอ้เต็มถังแล้วพระเจ้า โอ้ย184 บาทเองพ่อคุณ กรุงเทพระยองเกือบ200โล โลละไม่ถึงบาทโลละเกือบบาทโอ้แม่เจ้ายิ่งกว่าแก๊สอีกนะครับโอ้โหเราก็ยืนพื้นกันมา120นะไม่ใช่ว่าจะช้า สุดยอดไปเลยตื่นเต้นว่ะโอ้ขอโทษที่ผมพูดเสียงตื่นเต้นนะครับคือผมก็เพิ่งทำ challenge นี้ผมก็ยังตื่นเต้นเลยนะครับผม โอ้โหอี20เต็มถัง184 บาท กรุงเทพระยอง โอ้โห ประหยัดไปแล้วนี่มันขึ้นว่าประหยัดเท่าไหร่วะมันเขียนว่า 20.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ว่าเราจะอิงเติมน้ำมันเป็นหลักเลยเพราะมันคือของจริงเลย โอ้โห184 บาทกรุงเทพระยองโคตรถูก สุดยอดไปเลยครับ challenge นี้โอ้โหเป็น challenge ที่ผม ขับรถช้าที่สุดนะครับแล้วก็ประทับใจมากจนน่าตื่นเต้นมากนะครับเดี๋ยวขอจ่ายตังก่อนนะครับผม เราก็ได้ขับออกจากปั๊มมาแล้วนะครับผมจากเมื่อกี้ที่เติมน้ำมันไปเพียงแค่184 บาทโอ้โห กรุงเทพระยอง 184 บาท ใช้น้ำมันเพียงแค่นั้น โอ้โห ขนาดผมยังตื่นเต้นเลย ไม่คิดว่ามันจะไม่ถึง 200 ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ถึงที่พักกันหรอกนะครับผม ที่พักผมก็อีกประมาณก็รวมระยะทางแล้วก็น่าจะ 200 กว่าโลนะครับ แต่โดยรวมนะครับ ถือว่าตัดออกไป ตัด2โล200 โลออกไป เอาเพียงแค่ขับกรุงเทพระยองแค่ 185 โลไปจนถึงปั๊มเมื่อกี้แล้วกันนะครับผม ก็สรุปแล้วว่ารถ Nissan Almera เครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับ ตัวใหม่ตัวนี้ ประหยัดมากๆนะครับ โอ้โห เอาใจผมไปเลย ขนาดผมก็ ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะประหยัดขนาดนี้นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยได้เชื่อไอ้นี่มากเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าเราอยากตัดสินกันที่ เติมน้ำมันเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของแท้แน่นอน ว่ารถของเรานะครับ กินน้ำมันไป มากน้อยแค่ไหน ก็สรุปว่าวิ่งนะครับ กิโลละไม่ถึงบาท หรือไม่ก็กิโลละบาทประมาณนี้นะครับ ยืนพื้นก็ประมาณ 100ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วนนะครับ ก็มีkick down ด้วยนะครับ ไปจนถึง 160 ถึง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แล้วก็มีเร่งแซงนะครับ ไปจนถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าผมจะขับช้าอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นความเร็วพื้นฐานแล้วก็เร่งแซงอะไรปกตินะครับ ขับปกติเลย ไม่ได้ว่าจะขับ 80 โอ้โห เสียวโดนรถชนตูดอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค จบ challenge นี้แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมจนจบคลิปของผมนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะน่าเบื่อไหมนะครับ แต่ผมขอบอกเลยเหมือนแต่เมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าผมน่าเบื่อมากครับ <laughs> เพราะผมไม่เคยขับรถช้าอะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับ โอ้โห กี่ชั่วโมงแล้วกรุงเทพระยองของผมออกบ้านมาตั้งแต่ทุ่มครึ่ง นี่4 ทุ่มกว่าแล้วผมยังไม่ถึงเลยที่พักผม โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้ามีchallenge ไหนสนุกสนุกอีกผมก็จะมาทำให้ทุกคนดูนะครับผม โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากจริง ๆ นะครับผม ขอบคุณครับ